คือตอนนี้เรื่องยูทูบเบอร์แค่นั้นเองที่ประมาณสิบกว่าคนเนี่ยจะแก้ไขยังไงแต่ว่าผมก็อยากจะเสนอแนะนะ ไหนๆอย่างนี้ก็ต้องลองไป ยื่นที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าขอให้ยกเลิกคำสั่งโอนย้ายคดีได้ไหมเพราะว่าตำรวจก็คือตำรวจตำรวจกกตูมทำไมจะทำคดีป่าไม้ไม่ได้ เพราะเขาอยู่กับป่าไม้เขายังมีอัยการเป็นพี่เลี้ยง ใช่ไหมแต่ว่าไปเอาตำรวจจากกรุงเทพมาเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ นั่นก็ต้องเสียแล้วชาวบ้านเนี่ยเดินทางไปเนี่ยเขาเดือดร้อนขนาดไหนก็ต้องถึงคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราด้วย แต่ว่า ก็ต้องก็ต้องทำอ่ะ ก็ต้องทำ อ่าก็ต้องทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนั้นที่มีคณะหนึ่งเขาบอกว่า ตำรวจพื้นที่ทำคดีกลัวจะไม่ไหวว่าผู้ต้องหาสิบคนผู้ต้องหาสิบคนไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เพราะมัน มันมีคลิป คดีมันตามคลิปแค่นั้นเองแล้วบางคนเนี่ย แค่ยืนถ่ายรูป บางคนก็เฮ ถามว่าผิดไหม แล้วถามว่าตอนนี้ไปตัดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเป็นไม้ต้องห้ามไม่รู้มันอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งที่ สมัยก่อนก็อย่างที่ว่าปลูกเขาเรียกพืชพืชเขาเรียกอะไรนะพืช ไอ้ต้นไม้ที่สำหรับ ไม้กินน่ะ แล้วก็ครอบครองกันมานานแล้ว ใช่ไหม แล้วถ้าถ้าเราจะทำผิดกฎหมายเนี่ยเนี่ยคุณต้องขึ้นไปดูป่านี่ไปแอบตัดอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นเขาจับได้เดี๋ยวต้นเดียวคุณก็ติดคุก แต่นี่คุณทำริมถนน
ก็
ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นอยู่
อ่า
นั่งข้าง
ไอ้ไอ้เรื่องไม้มะค่าแต้ท่านไม่ต้องห่วงเลยว่ามีฎีกา แต่ไอ้เรื่องบุกรุกตรงนี้มันก็หลาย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 คดีที่เขาบอกว่ามันไม่ผิดหรอก มันต้องไปผิดในพวกในทุนไปแอบตัดไม้ทำลายป่าที่ว่ามันอยู่ในป่าแล้วเขาไปจับได้ แต่อย่างนี้เนี่ยมันคนไม่รู้คนรู้จะถ่ายคลิปเหรอ เอ๊ะลุงพลรู้ว่า อ่าตัวเองทำผิดกฎหมายจะให้คนอื่นเข้ามาถ่ายคลิปแล้วผ่านมาเป็นเดือนคนดูเป็นแสนเป็นล้านทั่วประเทศไม่มีใครก็บอกคุณผิดวันดีคืนดีมีคนหนึ่งเขาบอกคุณผิดคุณก็ต้องผิด แล้วนี้มันตำรวจเขาเขาเขาจะเขาต้องมองตัวเขาเองแล้วว่าทำตามหน้าที่หรือเขาทำตามแรงกดดัน อันนี้คือคือผมมองแล้วว่าทำตามแรงกดดันแล้วเป็นธรรมกับประชาชนไหม ผมว่าผมก็ไม่เห็นด้วย นะครับ วันนี้เนี่ยคือผมเอาเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย ก่อนที่ผมจะมานี่นะครับพอดีผมก็นึกได้ว่าผมมีอยากจะเอาพระองค์หนึ่งเนี่ยมาตั้งที่นี่ นะครับ ไปหยิบ ไปอุ้มแบบอ้าว โหอุ้มไม่ไหวเป็นไม้ นะครับเป็นไม้แล้วมาดูอ้าวเป็นปกพญานาค เป็นพญานาคด้วย และข้างฐานเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นเป็นเกล็ดพญานาค ข้างหลังก็เป็นองค์พญานาคเป็นเป็นพญานาคคุม นะครับ ข้างหน้าเป็นพระผมก็ มาฝากให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แกก็ไม่กล้ารับกลัว ก็เลยฝากไว้บ้านยายอุ่น บอกว่าหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปแล้ว อยากจะเชิญชาวพี่น้องกกอกทุกๆท่านยูทูบเบอร์กระทั่งลุงพลครอบครัวทุกคนนะฮะ ว่าครอบครัวของใครทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เนี่ย ตั้งเป็นสิ่ง สิ่งมงคลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน